จะเป็นอย่างไรเมื่อผมต้องเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในโลกของเหล่ามินเนี่ยน โดยผมจะต้องออกผจญภัยไปกับเหล่าพวกพ้อง เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองและได้กลายเป็นมหาวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ ผมจะรอดจากเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเอาชนะศัตรูได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคเรียบร้อยดีมากแล้วนะยังไงต่อเย่ในสุดก็ทำได้นะ สุดยอด โอ้เขาบอกว่านี่นายนี่มันเก่งเกินกว่าตัวนายจริงเลยนะเออฉันเหมือนกับฉันมีชีวิตอีกครั้ง แล้วก็ฉันต้องการพักผ่อนนะนะเออคุณแบบว่าทำให้ฉันเหมือนหกสิบห้าอีกครั้ง แล้วตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่เหมือนหกสิบห้าครั้งโอเคนิวมินเนี่ยนอะไรอ่ามินเนี่ยนมาแล้วนะมินเนี่ยนมาอีกแล้วโอเคอ่ายังไงต่อให้ไปเช็คอะไรอ่ะขอไปดูก่อนนะให้ดูสิอ๋อให้ไปดูมินเนี่ยนของเรานะที่ห้องใต้หลังคาป่ะน่าใช่นะไปไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนปล่อยเราขึ้นก็ขึ้นนะโอเคไปมินเนี่ยนมันสูงจังเลยวะกี่ชั้นวะเนี่ยโอเคเนี่ยนะปึ๊บไหนวะไม่มีเลยโอ้ยอย่าตกนะเว้ยตกตายนะ โอเคนั่นเนี่ยจริงด้วยไปแล้ว <laughs> ลงไปแล้วนะฮะอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่เห็นมีเลยอะไรแล้วด้านหลังเหรอด้านหลังอ๋อ น่าเป็นด้านหลังนะโอเคเราจะขึ้นมาทำไมเนี่ยไปไปลงไปลงไปลงไปไปไปมาด้านหลังนะแล้วก็ไงต่อยังไงอ่ะ holo map อ่ะดู holo map ก่อน map บอกว่าให้เราโอ้โหไปนู่นเลยเหรอโคตรไกลมีรถให้ไหมเนี่ยต้องหารถก่อนนะฮะอ่ะเป็น จี ที เอ วี ก็ หารถก่อนหารถก่อนโอเค mission tracker เดี๋ยวนะตรงนู้นเหรอแหมบนซ้ายบนซ้ายโอเคไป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 โอ้ยรถก็ไม่มีให้โผล่มาสักคันเลยอุ้ยเดี๋ยวพี่ใจะเย็น ไม่ไม่จะโหดไปไหนวะกาวตายเหรอโถ่ไม่บอกนี่ว่าเป็นซูเปอร์แมนเลยนะโอเคไปเราวิ่งไปก็ได้นะชิวๆนะไหนดูซิข้างหน้านี่โยนไป map อยู่ไหนไปต่อเปล่าตรงฮะตรงยางนะตรงไปสักสองบล็อกนะฮะสองบล็อกแล้วเลี้ยวซ้ายที่ได้อะผมไม่ได้เรียกมอไซค์ออกมานะฮะถ้าเกิดว่าเรียกมอไซค์ออกมาแล้วก็โอ้โหคงจะได้แบบขึ้นมอไซค์ไปแล้วก็เร็วกว่านี้นะโอเคระหว่างทางนี่ก็มีมีกังฟูเต็มหมดเลยอะถ้าขวางทางอะไรขนาดนั้นนะโอเคหมดยังพี่โอเคนะถึงแล้วนะนี่ตรงนี้นะฮะโอเควิไชน่าทาวเหรอมาไชน่าทาวแล้วไงตรงนี้อ่ะฮะนี่เหรอ Final Countdown เอา showdown ไม่ใช่เขาดาวมันเพลงเลยนะโอเคมาพร้อมแล้วนะภารกิจสุดท้ายไปเลย โอเคอุ้ยเขาบอกแล้วอู้โอ้โหฟ้าเปลี่ยนสีเป็นกลางคืนแล้วโอเคเขาบอกว่าที่จะเป็น this uh where it go down นะฮะนี่อ่ะฮะ shadow o'clock อ่ะฮะหกโชดเหรอหกโชดมาเดี๋ยวหกโชดไหนหกโชดไหนอะเห็นมีหกโชดเลยไหนว่าหกโชดโอเคบอกว่านี่แกต้องชดใช้กับสิ่งที่แกอยู่อ๋ออยู่บนตึกโอ้โห มาเป็นนี่เลยมาเป็นบอยแบนด์นะยืนเรียงกันเนี่ยอะ เฮียบอกว่าคุณจะเลือกทางไหนจะส่งมาดีๆหรือว่าคุณอยากจะส่งมาด้วยน้ำตาเลยนะโอ้แน่นอนนะระดับไวไลท์ไม่กลัวหรอกเว้ยเข้ามาเอ้ย this time แค่เออมาโอ้โหมาโอ้โหทีละตัวเลยเหรอทีละตัวได้มามาเออดึงมา มาต่อยเออมาต่อยครับผมนะซัดซัดแม่งเลยซัดแม่งเลยเออมาซัดแม่งเลยระเบิดระเบิดตันด้วยตันด้วยไปตันด้วยไปตันนี่ยิงยิงชีดยิงชีดโอ้โหโดนไปนะโดนไปโดนไปโดนชีดไปเออเออชาร์จต่อยต่อยต่อยซัดแม่งเออมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นเอาชีดก่อนเอาชีดไปชีดเฮ้ยใจเย็นดิน่ากลัวมากนะชีดไปโอเคโดนไปนะแล้วก็ดึงมามาต่อยฮะต่อยตายเหอะพี่ตายเหอะเออโอ้โหแม่งโหดมากโหดมากเฮ้ยต่อยกันหน่อยกังฟูไอ้พวกกังฟูกังฟูเออไม่โดนฮะไม่โดนนี่เอาเอาไม่โดนนี่เอาอ่ะโอเคเอาไฟบอมไปหนีไปไหนอือหนีไปไหนแกน่ะไอ้น่ะมานี่มานี่เร็วเออเออเออเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยไม่สวยมาโอเคไอ้พวกมินเนี่ยนนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ก็จะเดินตามนะฮะโอเคตัวที่สองว้าวไอเด็กเปรต <laughs> ไม่เด็กเปรตเพราะว่าเด็กอสูรโอ้โหมาเป็นงูโอ้มาเป็นโอเปนไนอ่ะไม่ใช่ผิดตัวนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่จีโอเคเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชีสไปกินก่อนโอเคเอาชีสไปกินเอาชีสไปกินก่อนนะไปไปต่อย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 เออไปเข้านะต่อยต่อยต่อยโอ้เดี๋ยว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 ดึงมาดึงมามันอ่ะเออโอเคล้อล้อไปโอเคเจ็บนะเจ็บแล้วเจ็บแล้วตอนนี้โดนระเบิดไปอันนึงโอเคแล้วมีอาวุธอะไรไหมเนี่ยไม่มีแล้วนะโอเคสู้แบบนี้แหละอะโอเคโดนชีสไปเออโอ้โหมีแยกร่างด้วยแยกร่างเหรอแยกร่างเหรอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตายอ่ะผมจะตายเย่ใจเย็นใจเย็นโดนระเบิดไปนะโดนระเบิดควันไประเบิดระเบิดเออมามันโดนมากไหมเนี่ยไม่โดนเลยนะไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียวมาโอ้ยโอ้ยตายเหอะตายเหอะแกนะไอ้แก่เอ้ยโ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 อ้ยใจเย็นฟาดนะเข้ามาผมฟาดเข้ามาผมฟาดเฮ้ยเฮ้ยเออเออโอเคมายิงก่อนนะยิงก่อนได้ยังได้ยังโอ้โหแม่งยังไม่ชาร์จยังชาร์จหมดอีกโอเคโหสู้ยากมากนะฮะบอสนี่ จะสู้ยากไปไหนเนี่ยไหนโดนชีสไปโดนชีสไปฟาดฟาดฟาดเออโดนรอไปโอเคนิดเดียวนะนิดเดียวเดี๋ยวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นนะนิดเดียวเท่านั้นโอ้ยผมจะตายอ่ะผมจะตายผมจะตายโอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่หนึ่งสองโอ้โหเลือดรีเร็วเลือดรีเร็วเออสวยสวยมินเนี่ยนต่อยมันลูกต่อยมันต่อยมันหน่อยต่อยมันหน่อยโอเคมายิงอีกแล้ว ต่อยเออเรียบร้อยโอ้ยกว่าจะหมดทองตัวอีกกี่ตัวเนี่ยอีกสามตัวอีกสามตัวโอ้โหมาครับนามาอันนี้ใครเนี่ยมาตัวจริงก็มีชื่อของมันนะฮะแต่ผมลืมไปแล้วไม่รู้ว่าแกเป็นใครอะแต่แกมาโอ้เป็นเสือนะคราวนี้มาเป็นเสือมาเป็นเสืออุ้ยยิงไม่โดนมีจุกว่ะมีจุกเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่เร็วมานี่ไอเสือไอเสือมาโดนนี่หน่อยเออโดนระเบิดโอเคโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่ก็หมุนจังเลยหมุนจังเลยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยหมุนจังเลยอะไม่โดนเลยเหรอโอเคโดนแล้วนะไปฟาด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 เร็วฟาดเร็วล้อเออโอเคไปคนละหนึ่งถอดหน้าหนึ่งช็อตเจ็บเดี๋ยวนะอาปาระเบิดควันด้วยผมไม่รู้ว่าช่วยเปล่าอ่ะไม่รู้ช่วยเปล่านะอ่ะยิงยิงชิดยิงชิดเลยเอ้ยมินเนี่ยนอย่าบังอย่าบังเออฟาดฟาดฟาดเร็วๆฟาดฟาดปุ๊บแล้วก็นี่ออไปหนึ่งทีโอเคน่าต้องสามรอบนะโอเคมาแล้วท้ายท้าย spin my head right round spin right round โอ้ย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 ใจเย็นเย็น right round right round อย่าบังไอ้มินเนี่ยนอย่าบังดิไอ้ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วอย่าบังไอ้นี่ก็หมุนจังเลยหมุนจังเลยหมุนจังเลยเดี๋ยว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 มาอย่าให้โดนดิวะ เออโดนแล้วเออเออเออแล้วก็รอเออมันไม่ตายอีกเหรอโอ้ยสุดยอดนะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายอันนี้ตายจริงละผมว่าต้องตายละต้องตายแล้วนะมามาเหอะมาแกนะแกไม่รอดหรอกโอเคโดนชีตไปโดนชีตไปชีตโอเคโดนแล้วโดนชีตแล้วแล้วก็ตีตีเออโอ้ไม่นะฉันโดนเด็กฆ่าเออใช่โดนเด็กฆ่าไปสมน้ำหน้านะโอเคอีกสองตัวนะมาเดินแถวมาโอ้โหอันนี้มาเป็นกระบือเลยนะมันไม่ใช่กระบือกระทิงอุ้ยผิดผู้ผิดเออโอเคมาเป็นกระทิงนะมากระทิงแล้วไงกระทิงนะไม่กลัวไปโอ้ยโอ้โหเป็นกระทิงยังผิดได้ครับโยมโอ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่าโอ้โหเดี๋ยวนะเอาดีเอากังฟูมาก่อนดีกว่ามาผมนะยิงยิงยิงสตันยิงตันยิงตันโอเคยิงตันโอเคยิงตันโอ้ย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 โอ้โหมันยากอะท่านผู้ชมยากมากโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนไอ้กังฟูเป็นกังฟูก่อนเร็วเร็วทั้งหมดทั้งหมดมายิงตันโอเคยิงตันไปนะเป็นกังฟูเร็วเร็วทั้งหมดเป็นกังฟูกังฟูเร็วตอนมันเร็วตอนมันเออโอเคไปกับตัวนี้มาหมัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยหงายหงายนั่งเลยนั่งนะเออเออเออโอเคลุงมันลูกลุงมันมินเนี่ยนสู้เขาสู้เขามินเนี่ยนเออโอเคเจ็บเข้ามานะอ่าเว้ยนิดเดียวนะใจสู้หรือเปล่ามินเนี่ยนต่อยมันโอ้ยโอ้โหพุ่งไปไกลด้วยเอาโดนตันไปโดนตันไปโดนตันไม่ได้นะโดนไม่ได้โดนตันไม่ได้ เฮ้ยมินเนี่ยนอย่าบัง โอเคโดนแล้วโดนแล้วต่อยไปแล้วฟาดไปฟาดไปเดี๋ยว ฮึบเออโอเคอีกช็อตเดียวนะช็อตเดียวจะตายแล้วแกนะแกนะก็ไม่ต่างจากเศษสวะพวกนั้นหรอกเว้ยโอเคมาฟาดมันฟาดมันอีกเดียวอีกเดียวก็มันให้มันมาเดียวเอออุ้ยแม่ผมเจ็บหัวสมหน้าไปโดนไปนะแล้วสุดท้ายตัวสุดท้ายของเราเจ๊เจ๊ใหญ่เจ๊นี้มาเจ๊ฟ้าโอ้เป็นมังกรว่ะมาเว้ยไม่บอกนี่นะว่ามูหลานมามาสู้มามาเลยมายิงไปโอเคมังกรก็โดนได้เนี่ยมังกรทองนะมังกรทองไม่จัดให้นะโอเคฟาดไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปติดพิษด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนเจ๊เดี๋ยวก่อนเจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ไม่หมุนไม่หมุนเดี๋ยวทำไมมันโหดอะมาโดนเอาโดนดิโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันไม่โดนมันไม่โดนช่วยหน่อยช่วยหน่อยบานาน่าลูกโอเคโอ้ฟาดมันฟาดมันโอ้ยโอ้ยตายเออ โอ้ตายเกิดใหม่ได้ โอเคเอามันลูกเอามันมันตายไปเลยลูกเออลุงมันโอเคมาเวลาตายไปรอบหนึ่งไม่เป็นไรไม่ถึงตายนะรอบเดียวไม่ถึงตายแค่แสบๆคันๆแสบๆคันๆเดี๋ยวกันยิงไม่โดนทันทีอ่ะมันมันไม่ตันอ่ะตัวนี้ไม่ตันใช่ไม่ได้ไม่ตันก็ต่อยแม่งเลยลุมมันลูกลุมมันมินเนี่ยนเราแก๊งมินเนี่ยนเราแก๊งมินเนี่ยนเอามันลูกเอามินเนี่ยนโอเคใกล้นะใกล้ตายแล้วนิดเดียวใกล้ตายนิดเดียวเออมารอไปนะรอไปแล้วก็ยิงตันตันโอ้ยมันไม่ตายมามาเอาเฮ้ยไม่ตายก็ไม่ตายมาบวกอย่างนี้เลยมาฟาดดึงมาดึงด้วยมาดึงดึงเข้ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะตายผมจะตายท่านผู้ชมเฮ้ยตัวนี้มันโหดมากเลยอะผมแล้วน่าจะเป็นหัวหน้าเออฟาดมันลูกเร็วเร็วลุมมันลุมมันเออเอามันเอามันตายลูกเอามันตายเออฟาดมันฟาดมันฟาดตูดมันมันนิดเดียวเดียวเออเออเออโอเคนะตอนท้ายตายตายเถอะครับพี่ตายเถอะครับเพื่อคนที่คุณรักตายเถอะครับเร็วเร็ว เออตายสักทีโอ้ my god อยากจะบ้าตายนะฮะ โอเควันนั้นนี่เขาบอกว่าโอ้โห ท่าของเรานั้นมันสุดยอดมากนะใช่ไหมจัดการหกโชดได้รับคาบเลยนะเออก็ต้องแหงอยู่แล้วนะขนาดนี้เออไม่รอดได้ไงล่ะฮะโอเคนะครับวันนั้นก็เรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้วนะครับวันนั้นก็น่าจะ เสร็จยังไปดูซิ Listen Transmission Transmission โอ้โอ้ได้แล้วนะนี่ได้รถแล้วโอ้โหสุดยอดเออต้องอย่างนี้สิโอเคไหนดูซิเขาบอกว่าให้เราฟังนะอ่ะฟังก่อนฟังก่อนอยากให้เราฟังก็ฟังโอเคนะครับผมนะเขาบอกว่าจะให้กลับไปที่ไชน่าทาวน์อีกแล้วไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์ไหนดูที่ไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์ตรงไหนวะนั่นเออไชน่าทาวน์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 เออกลับไปนะ warp อย่างนี้ได้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะโอเคเอ้าเดี๋ยวไชน่าทาวน์ไม่ใช่ดวงจันทร์
Okay.
โอ้ my god โอเคนะครับเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเขาจะให้เราหนีออกไปใช่ไหมโอเคโอ้ยโดนจับที่ไหนวะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะหาทางออกก่อนออกไหนวะเนี่ยอ่ะปิดสวิตช์ก่อนนะคือโอเคปิดสวิตช์สวิตช์ปิดแล้วก็กระโดดปุ๊บนี่ออกมาเลยโอเคไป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 เฮ้นี่มันอะไรเนี่ยมันดวงจันทร์จริงเหรอ
Okay.
พี่อยากจะเชื่อเลยนะเฮ้อุ้ยข้างหน้ามีนี่ด้วยอะแต่ว่าเข้าไงวะเข้าไม่ได้นะตอนนี้อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ค่อยมาจัดการก็ได้นะค่อยมาเก็บค่อยมาเก็บโอเคไปต่อแล้วกันตรงนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยอ๋ออุ้ยมี อะไรอะมีปืนเหรอโอเคอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวจากไหนวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อนเอออุ้ยอ๋อมีอือไอ้พวกมินเนี่ยนอือพวกมินเนี่ยนมินเนี่ยนนี่มินเนี่ยนม่วงนะเดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะพวกเดียวกันนะนะโหลอือพวกเดียวกันมามามายิงแม่งให้หมดมาเออเออ เออโอเคโอ้ยอะไรวะเนี่ยไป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 เดี๋ยวค่อยมันหน่อยนะอุ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า ดี แอล ซี มีถึงตรงนี้ด้วยนะไปต่อไปต่อเฮ้ยเมื่อกี้สู้กับมังกรไปแล้วต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้อีกเหรอวะเนี่ยไปไปจังหวะนี้เปิดมาเพิ่มนี่โอเคอุ้ยเอ้ยตัวม่วงน้อยแกบางอาจมาเปลี่ยนมินเนี่ยนเป็นนี่เหรอนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอาโอ้ยเดี๋ยวมันนี่เร็วจังมาเร็วก่อนตั้งไปก่อนไม่โดนอีกอะจัดการไม่ได้นะต้องมีแค่ตัวแจมอย่างเดียวที่ยิงได้นะยิงไป
Okay.
เออเจ็บเหอะตายเหอะตายเถอะครับว่าคนที่คุณรักโอ้ยเร็วเกินเดินเร็วมากตายเถอะครับโอ้ยโอ้โหไม่กระโดดโอ้โหโอ้โหเอาโอ้ยโอ้โห โอ้โห โคตรผิวโคตรผิวจังหวะนี้ยังไงตายเถอะครับนิดเดียวเออเรียบร้อยไปเถอะเว้ยอ้วนซะอย่างแม่โอเคเขาบอกว่าต่อไปนะให้ไปไหนต่อคิดว่านี่เราอาจจะชนะแล้วแต่ว่ามันยังหรอกนะโอเคด้านยังไม่นะต้องไปต่อไปต่อโอเคด้านหน้าหน้ามีอะไรด้านหน้าปึ๊บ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 นี่อุ้ยไอตัวม่วงมันเยอะจริงๆเลยท่านผู้ชมมันเยอะมากโอเคอุ้ยเพิ่งเห็นมีนี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้ม่วงไอ้ม่วง มาจากไหนเยอะแยะเดี๋ยวก่อนเอานี่ก่อนนะฮะนี่มีนี่โอเคตรงนี้กระโดดได้ด้วยโว้เฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวนะลักษณะอย่างนี้แล้วกระโดดไปเอาอะไรได้บ้างวะเนี่ยอ่าไม่น่าได้นะตรงนั้นโอเคไปต่อนะครับวันนี้วิ่งมาตรงมานะด้านหน้ามีอะไรด้านหน้ามีอ้าวประตูไม่เปิด <laughs> เฮ้ยอื มประตูไม่เปิดนะประตูไม่เปิดโอเคเปิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปทางนี้ก็ได้วะแม่งโอเคน่าจะให้มาทางนี้นะมาทางนี้มาทางนี้ยิงยิงเออโอเค มาแล้วแล้วก็ไงอุ้ยไอไอตัวดีกีตาร์ไอไม่เป็นกีตาร์ยังไงอะเป็นเป็นเป็น เป็นโอเคมาอุ้ยโอ้โหมันยิงมันยิงเราจะจะโอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บว่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยมันเล่นยังไงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออจุกผมจุกว่ะผมจุกเออมาดิดเออมาดิดแข่งกับผมเปล่าดิดแข่งกับผมเปล่าดิดแข่งกับผมเปล่าไอ้หนุ่มเออมามาผมจุกอ่ะยิงยิงยิงสู้มันเออตายเถอะครับเออวาง step นี่มีออก step อะโจโจโจนี่ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้นออกมาเต้นเออ วายทำไมง่ายเกินนี่แพ้ให้กับมินเนี่ยนตัวเล็กๆเนี่ยนะเฮ้ย ไม่ใช่เกินจริงเลยไปเรียบร้อยอุ้ยอือหือมาเปิดมาก็ต้อนรับไปแล้วเดี๋ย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 วก่อนเยอะไปไหนวะโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออโอเคเรียบร้อยหมดแล้วนะมี mage ด้วยได้ mage มาด้วยอ้าวอันนี้หมดแล้วใช่ไหมคลิกขวาได้ไหมเนี่ยขวาไม่ได้ต้องใช้นี่ดึงด้วยอ่ะ โอเคดึงออกมานะแล้วก็อ่าไปทางนี้เอ้าออกแล้วเหรอตอนละยังจบยังปึ๊บอ๋อยังอีกอ่ะยังโอเคเอาเวกเตอร์นะนี่องค์กรเวกเตอร์นี่ว่าลืมเลยนะมีองค์กรนี้อยู่บอกแล้วนะลืมไปแล้วนะไอ้ despicable me นะอ๋อนี่ไงจับมินเนี่ยนมาโอเคแหมใครจำได้นี่สุดยอดมากเลยนะมาได้เมื่อกี้ไปเคลียร์กับมังกรมาแล้วใช่ไหมมาไปเคลียร์กับองค์กรบ้านี้ซะหน่อยขึ้นมาไอ้หนุ่มบินทำไมบินทำไมฮะบินทำไมอือหือคือมันมันให้ปืนเรามาก็ดีนะแต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ถ้ามันกรุณาอยู่นิ่งๆให้เราตีนะเออมาดวลปืนมาโอ้ยเขาบอกว่าให้ใช้เอ้ยใจเย็นไอ้ใจไอ้หนุ่มใจเย็นเขาบอกว่าให้ใช้พยายามอันนี้ใช้นี่ดึงดึงมา ดึงมา ดึงมาดึงมาฟาดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่โอ้ย ใจเย็นใจเย็นมาดีมาดีเดี๋ยวฉันมาช่วยนะฉันมาช่วยนะอ๋ออ๋อมันมาช่วยได้เลยช่วยได้เปิดเปิดเปิดออกมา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 หมดเออโอเคช่วยมินเนี่ยนนะช่วยออกมาช่วยออกมาช่วยออกมาเออโอเคเอา เอาเมื่อกี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไปยิงมันเหรอ เอาทำไงถึงจะปลดมันได้อ่ะเดี๋ยวนะต้องกดตรงนี้เหรออ๋อต้องทุบต้องทุบโอเคต้องทุบอ่ะทุบทุบไปไปออกมาพวกแกออกมาไปไปออกมาให้หมดพวกแกนะออกมาหมดเออโอเคไปเปิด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 ประตูเปิดประตูออกมาให้หมดอุ้ยมันมันระเบิดเดี๋ยวกันดิขอช่วยมีเพื่อนๆเราก่อนโอเคช่วยหมดแล้วมาตอนนี้เหลือแกละมานี่มานี่บินเก่งนะลงมานี่แม่งไม่โดนดิลงมานี่แม่งไกลไปอีกมามาแกน่ะเจอฉันนี่มานี่มานี่แล้วมานี่เบบี มานี่มานี่เออลงมานี่โอ้โหจะฟาดฟาดไม่ได้ท่านผู้ชมต้องยิงอย่างเดียวมายิงไงมายิงไงยิงเอาก็ได้ไม่เป็นไรแม่นอยู่แม่นอยู่ผมแม่นปืนนะเจ็บแล้วนะนิดเดียวเดียวโหถ้ามันมีติดตามนะบอกเลยมันมากโอเคยิงอันนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่โดนอ่ะมันยิงไม่ได้นะโอเคโอ้ยไม่ต้องปล่อยไอ้ม่วงมาเยอะก็ได้ไอ้ม่วงจะมาเยอะไปไหนฮะใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นโอ้โหไม่ร้อยตัวเลยเหรอวะ มันเหมือนกับว่ามันมันมันแบบว่ามันมันจับมินเนี่ยนพวกเรามาเยอะมากๆเลยนะโอเคมันยอมไม่ได้บางอาจอ๋อนี่ไงมันมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยตายเถอะแกนะตายตายเถอะนี่เดียวเออ อระเบิดตูมเออตายแล้วที โอเคเรียบร้อยนะไปจบไปยัง yes อ้าวอ๋อนี่ไงออกมาแล้วแล้วไงต่ออ้าวมันไม่บอกทางด้วยนะประเด็นโอเคเขาบอกว่าให้ไปเก็บไอ้นี่พาเพื่อนของเรากลับบ้านเลยโอเคไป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 กลับบ้านครับรอคาร์บิน yes โอ้โหระเบิดฐานทิ้งด้วยนะแม่ฐานอะไรมาตั้งอยู่บนดวงจันทร์วะโอเคอุ้ยอ้าวโอ้ก็คือโดนทิ้งเลยเวกเตอร์โดนทิ้งอยู่บนดาวค่ะไอ้ดวงจันทร์นะโอ้น่าสมน้ำหน้าอ้าว อ๋อตกใจตกใจนึกว่าจะให้เรายิง อะไรโหดหลายเกินนะโอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับผมนะก็ yes จบสักทีนะ โอเคนะครับแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกของมินเนี่ยนเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม yes จบสักทีนะครับผมนะโอ้โหเล่นมาถึงสาม part กันเลยทีเดียวเชียวนะบอกเลยว่า ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะเอาจริงก็มันก็ไม่ได้สมบูรณ์หรอกนะครับผมนะว่าจริงมันยังมีแบบว่าหลายอย่างที่เราไม่ได้เล่นนะเช่นแบบไปทัวร์แมนชั่นนู้นแมนชั่นนี้หรือว่านี่ครับผมนะอันนี้ประเด็นสำคัญเลยก็คือเจ้าสิ่งนี้เว้ยนี่พวกรถจริงๆเราสามารถแบบเอาออกไปขับเล่นได้นะครับเห็นไหมแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเอาไปขับเลยอะลองไหมนี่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 ลองนี่ดีกว่านี่ยางของกรูนะไหนๆกันไหนๆแล้วนี่นี่ขี่ได้โอ้โคตรเท่นะเอาจริงนะเออก็ท่านแต่ว่าเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งเออเนี่ยโอ้โหดูแมนชั่นตรงนู้นโอ้โหดูตรงนู้นตรงนู้นแมนชั่นของอะไรวะเนี่ยเออยังไม่ได้ไปเลยมั้งน่ะไหนไหนละบินมาดูหน่อยดีกว่านะไหนดูสิ มันคือบ้านของใครอะไหนดูซิอันนี้ผมก็จำไม่ได้ไปบอกแล้วนะว่าไอ้ despicable me นี่คือแบบมันนานมากเลยนะไหนดูดรูเหรออ๋อไอ้ดรูนี่ไงรถคันนี้ใช่ไหมโอ้ โอ้สุดยอดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปเดินทัวร์หน่อยโอ้โห โอ้อลังการมากนะเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามีอะไรอีกเยอะนะครับก็นั่นแหละนะก็เอาเป็นว่าแต่เท่านี้ก็หอมปากหอมคอเนอะ
Okay.
เออก็เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมซีรีส์นี้จนจบนะครับถึงใครอยากให้ผมไปเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกไหนอีกนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม koontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมันกันต่อไปด้วยนะครับวิจิพาหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย